คุณจะได้อะไรจาก NZ Thailand ผมจะทำให้คุณได้รู้จักวิธีการจัดการคนตัวใหญ่ ผมจะทำให้คุณได้รู้วิธีการจัดการและป้องกันเรื่องของการรุม ผมจะทำให้คุณมีความชำนาญในเรื่องของการปลดอาวุธและใช้มันอย่างเป็นระบบ ผมจะทำให้คุณมีความชำนาญเรื่องของการตรวจค้น จับกุมแบบเบ็ดเสร็จ โดยไม่ต้องรอความช่วยเหลือจากผู้อื่น สวัสดีครับ ผมครูดุลจาก NZ Thailand ผมจะเอาประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันตัวการระวังป้องกันภัยกว่า 30 ปีนะครับ มาถ่ายทอดให้พวกเรา ได้มีความเข้าใจ ได้มีทักษะมีความชำนาญเยี่ยงมืออาชีพ และจะทำเรื่องยากให้มันกลายเป็นเรื่องง่าย และเพื่อให้มันมีความเหมาะสม รัดกุมปลอดภัยในการที่จะนำความรู้ต่างๆนะครับไปใช้ ทาง NZ Thailand จึงจัดทำเนื้อหาออกมาในรูปแบบของหลักสูตรและโปรแกรมพิเศษ โดยแบ่งเป็นกลุ่มเป็นหมวดหมู่ เพื่อให้มีความเหมาะสมนะครับในการนำความรู้ต่างๆไปใช้นะครับของนักเรียนแต่ละกลุ่มแต่ละท่าน กลุ่มแรกนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับทักษะการป้องกันตัวด้วยมือเปล่า ได้แก่ในเรื่องของการจัดการคนตัวใหญ่ การจัดการเรื่องของการรุม การจัดการในเรื่องของโครงสร้างนะครับ เช่นอีกฝ่ายหนึ่งตัวใหญ่กว่าหรือเก่งกว่า และการจัดการในเรื่องของการนอนสู้นะครับ ground fighting นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะครบองค์ประกอบในเรื่องของการต่อสู้ป้องกันตัวไม่ว่าจะเป็นยืนสู้นั่งสู้และนอนสู้นะครับ และกลุ่มที่เกี่ยวกับเด็กผู้หญิง โดยเฉพาะเด็กโดนแกล้ง หรือเด็กที่กำลังจะเดินทางไปศึกษาต่อยังต่างประเทศจำเป็นจะต้องมีทักษะในการเอาตัวรอดนะครับในการปกป้องตัวเอง หรือผู้หญิงนะครับที่ต้องการจะมีทักษะใช้ในการปกป้องตัวเอง หรือสามารถเอาชนะผู้ชายได้นะครับก็มีหลักสูตรต่างหากนะครับสำหรับเด็กและผู้หญิง กลุ่มต่อไปเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับวิชาชีพนะครับได้แก่หลักสูตรที่เกี่ยวกับตำรวจนะครับโดยเฉพาะตำรวจสายตรวจสหหรือสารวัตรทหารนะครับ หลักสูตรที่เกี่ยวกับรปภ.หรือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย มุ่งเน้นที่จะสร้างรปภ.มืออาชีพ หลักสูตรต่อไปหลักสูตรที่เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ด้านงานอารักขาที่จำเป็นนะครับหรือว่ามีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ป้องกันตัว มีรวมไปจนถึงในส่วนของหลักสูตรนะครับที่เกี่ยวกับผู้ฝึกสอนกีฬาป้องกันตัว หรือผู้ที่ต้องการจะถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของการป้องกันตัวนะครับ ให้มันเป็นระบบก็จะมีหลักสูตรไว้รองรับ และกลุ่มต่อไปนะครับ คือกลุ่มที่เกี่ยวกับอาวุธ ได้แก่ หลักสูตรการใช้ดิ้วบาตองนะครับ หลักสูตรการต่อสู้ด้วยมีดครับหรือ knife fighting และหลักสูตรนะครับการใช้อาวุธปืน ทั้ง 3 หลักสูตรนี้เมื่อมีความชำนาญ ไม่จำเป็นต้องพกพาก็ได้ หรือถ้าจำเป็นต้องใช้นะครับ ก็สามารถที่จะเอาของฝ่ายตรงข้ามมาใช้ได้นะครับ หรือใช้ของของเราได้อย่างเป็นระบบเช่นกันนะครับ ในส่วนของหน่วยงานนะครับ บริษัทห้างร้านต่างๆ ที่ต้องการจะจัดกิจกรรม หรือฝึกอบรมนะครับให้กับบุคลากรเพื่อให้มีทักษะที่มีความเหมาะสมในหน้าที่การงานนะครับ ทาง NC ก็มีบริการฝึกอบรมนะครับให้กับองค์กรต่างๆ เหล่านี้อยู่ตลอดทั้งปีนะครับ และที่พลาดไม่ได้สำหรับผู้ที่รักศิลปะป้องกันตัวนะครับและต้องการที่จะดูแลสุขภาพ ทาง NZ Thailand เราก็มีโปรแกรมนะครับไว้รองรับ นั่นก็คือโปรแกรม Fit Fight Fun นะครับ สนุกทุกครั้งนะครับที่ได้ฝึก เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการดูแลและฟื้นฟูสุขภาพนะครับ และจะต้องเรียนนานแค่ไหนนะครับ ในเรื่องของระยะเวลาในการเรียนหรือการฝึกอบรม มีตั้งแต่ 1 วัน 3 วันถึง 7 วัน 1 เดือนถึง 3 เดือน 1 ปีถึง 3 ปี แล้วแต่ว่านักเรียนเลือกที่จะฝึกโปรแกรมอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นระยะเวลาในการเรียนเนี่ยจะไม่เท่ากัน อย่างเช่นโปรแกรม Fit Fight Fun ซึ่งเป็นโปรแกรมดูแลและฟื้นฟูสุขภาพ นักเรียนสามารถใช้สิทธิ์ได้ 1 ปีเต็มเลยนะครับสำหรับนักเรียนที่เรียนจบหลักสูตร หรือหน่วยงานที่ได้รับการฝึกอบรมจากทาง NC Thailand เราจะมีใบประกาศมอบให้นะครับสำหรับองค์กรและตัวบุคคลที่เรียนจบหลักสูตรนั้นๆ เพื่อนะครับเป็นตัวบ่งชี้ว่าท่านมีความรู้นะครับ มีศักดิ์และศรีสมกับใบประกาศนะครับ และสามารถนำใบประกาศเหล่านี้นะครับไปใช้ในการต่อยอดในวิชาชีพของท่านได้สำหรับในเรื่องของสถานที่นะครับ นักเรียนสามารถกำหนดได้เองเลยนะครับว่าจะมาที่โรงยิมของ NC Thailand หรือจะให้ทางครูฝึกของเราไปฝึกอบรมในสถานที่ของท่านหรือที่บ้านของท่านนะครับ แล้วแต่นะครับว่าท่านสะดวกแบบไหน โดยเฉพาะนักเรียนที่จะเดินทางนะครับไปศึกษาต่อต่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของสถานที่ท่านไม่ต้องกังวลครับ เลือกได้เลยว่าจะมาที่โรงยิมนะครับ หรือจะให้เราไปฝึกอบรมให้กับสถานที่ของท่าน หรือที่บ้านหรือหน่วยงานของท่านยินดีครับ สำหรับบริษัท หรือนักเรียนนะครับท่านใด ที่สนใจ ท่านต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขอใบเสนอราคา รายละเอียดหลักสูตร หรือขอค่าเรียนแต่ละโปรแกรมแต่ละหลักสูตร นะครับ หรือขั้นตอนการลงทะเบียนอะไรต่างๆ เหล่านี้เป็นต้น ท่านไปที่เว็บไซต์ nakzoo.com ครับ ผมได้สร้างช่องทางการติดต่อสื่อสารไว้ให้ครบครันทุกแพลตฟอร์มครับ แล้วแต่ ท่านสะดวกแบบไหนได้เลยนะครับ ไปที่เว็บไซต์ nakzoo.com นะครับ ท่านจะได้รับข้อมูลได้รับความสะดวกทุกอย่างนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกคน ทุกหน่วยงานนะครับ ที่ให้ความสำคัญให้ความสนใจการทำงานของ NZ Thailand สวัสดีครับ
จับในลักษณะนี้ก็ใช้ได้ นะ คมแฝกนะครับ โดยอันนี้ขวดพลาสติก นะบีบได้ขวดพลาสติกเนี่ยเห็นไหมเราตีมันไม่มีประสิทธิภาพหรอกแต่ว่าตูดมันจะแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ย เราตีไปในส่วนของกล้ามเนื้อลิ้นปี่ ส่วนที่มันเปราะบาง ดิ้วบาตองนะครับนี่คือในส่วนของปากกาแท็กติคอลมาในร่องนิ้ว แล้วจับเหมือนกันนะครับก็เหลือพื้นที่ไว้สำหรับเกี่ยว สำหรับตอก นะเกี่ยวได้ ตอกได้หรือ ตี แล้วล็อกนะเอานิ้วชี้ใส่เข้าไปในห่วงตรงนี้ และอีกอันแล้วมือที่เหลือนะครับนิ้วที่เหลือก็ค่อยๆรวบเข้ามาหัวแม่โป้งก็ประกบข้างบน การใช้นะครับการจับของคารัมบิขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดมีดแล้วนะครับนั่นหมายความว่าความดุดันมันจะเพิ่มขึ้นนี้ส่วนมือเราจะมีการ์ดแบบไหนก็แล้วแต่ตามสไตล์ที่เราฝึกมานะครับตามสไตล์ที่เราฝึกมาให้คู่กันกับปืนในลักษณะนี้นะครับ ทดแทนกันได้นะครับ ทดแทนกันได้อันนี้